สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
เสียบกระเข็มอยู่ในนี่หนูก็บอกห้อง
หนูจะบอกไงมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าหัวเราะถ้าหัวเราะหนูจะห้องไห้
หนูหนูสี่สี่วัคซีนหนูบ่ห้องไห้ค่ะ
หนูบอกห้องไห้
เออ
เสียบกระเข็มอยู่ในนี่หนูก็บอกห้อง
เออ หนูจะบอกไงมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าหัวเราะถ้าหัวเราะหนูจะห้องไห้ โอ้ยยังได้หมู
ไหนบอกจะไม่ร้อง
บ่ห้อง
ไม่ร้อง
บีมาพี่บีมาพี่บีมาพี่
เอามาเพื่อนมาเพื่อนมา หลังจะดิ้นนะห้องห้องใดแต่ห่างดิ้นนะลูกนะ ถ้าดิ้นนะหมอจะจิ้มหลายทีมันจะโดนแรงลมโดน
ว้ายยายา
หนูหนูห่างดิ้น
เนี่ยบัตรกับเนี่ยไปทางอื่นตัวลูก เออแม่ไปทางอื่นตัว
อย่าเป็นหมอเขานะ
หนูหนูสี่สี่วัคซีนหนูบ่ห้องไห้ค่ะ
หนูบอกห้องไห้
เออ
เสียบกระเข็มอยู่ในนี่หนูก็บอกห้อง
เออ หนูจะบอกไงมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าหัวเราะถ้าหัวเราะหนูจะห้องไห้ โอ้ยยังได้หมู
ไหนบอกจะไม่ร้อง
บ่ห้อง
ไม่ร้อง
บีมาพี่บีมาพี่บีมาพี่
เอามาเพื่อนมาเพื่อนมา หลังจะดิ้นนะห้องห้องใดแต่ห่างดิ้นนะลูกนะ ถ้าดิ้นนะหมอจะจิ้มหลายทีมันจะโดนแรงลมโดน
ว้ายยายา
หนูหนูห่างดิ้น
เนี่ยบัตรกับเนี่ยไปทางอื่นตัวลูก เออแม่ไปทางอื่นตัว
อย่าเป็นหมอเขานะ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ